สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมทำคลิปออกมาหลาย ๆ คลิปนะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะเห็นผมเหยียบตรงนี้นะครับเหยียบตรงนี้โชว์นะครับ คือจริง ๆ ที่ผมต้องการสื่อนะครับ จะเป็น ตัวโชว์ที่ว่า การ์ด ที่เขาเคลมว่าเป็น PA 66เนี่ยเป็นพลาสติกที่เหนียวทนนะครับ แต่ก็จะมีหลาย ๆ ท่านบอกว่า ลองเหยียบก้านตรงกลางให้ดูหน่อยนะครับ ซึ่ง จริงๆ <laughs> ตัวก้านเนี่ย เขาไม่ได้มีหน้าที่รับน้ำหนักนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ในเมื่อหลาย ๆ ท่านอยากจะดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ ลองเหยียบให้ดูแล้วมาดูกันว่าก้านของเจ้าตัว holzfforma FF450 เนี่ยลองเหยียบแล้วจะเป็นยังไงนะครับ จะทนได้ไหมนะครับ ตัวผมเองนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 70 กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวจะลองดู อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ขย่มนิดนึงนะครับ ลองดูครับว่ามีคดงอเสียหายตรงไหนไหม ได้นะครับ ตรงนี้ ไม่มี การคดงอไม่มีการเสียหายนะครับ น้ำหนัก 70 กิโลกรัมสำหรับตัวผมนะครับ เหยียบได้ แต่ก็อย่างที่บอกครับ ไม่ได้แนะนำให้เหยียบนะครับ อันนี้ทำให้ดูเพื่อให้หลาย ๆ ท่านที่อยากจะดูนะครับ ก็ ทนได้นะครับตรงนี้